ก้านขึ้นชัตเตอร์อันนี้นะ จะเห็นว่าเวลาเราง้างเนี่ยองศามันต้องโยกดันมาข้างหน้าอีกนิดนึงนะเห็นปะ มาถึงหน้าตัวกล้องเลยเราต้องแบบ ต้องปล่อยข้อมือเพื่อง้างให้มันมาสุดจริงๆอ่ะมันถึงจะขึ้นชัตเตอร์สุดนะถ้ามันไม่พอมันก็จะค้างอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องยกเพิ่มแล้วสำคัญคือเวลาปล่อยเนี่ยเราอย่าปล่อยแบบ ปล่อยแป๊ะให้มันดีดกลับนะโดนแรงกระแทกแล้วมันจะมีผลกับกลไกข้างในได้นะครับผมเอามือบังไว้กันนะเนี่ยมันบิดเป๊ะลงมาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะสปริงมันดึงกลับแรงนะครับถนอมกล้องเขานิดนึง พยายามประคองมือกลับทุกครั้งนะให้เขากลับเข้าที่เมื่อเราเปิดฝาหลังเนี่ย มันก็จะ reset ศูนย์อัตโนมัตินะเห็นไหมกลับไปที่ตรงนี้แล้ว หลังปิดฝาเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราก็ต้องถ่าย2แชะนะถึงจะมาที่เลข0นะฮะแชะที่2เนี่ยเลข0ถึงมา ปุ๊บแชะที่3ก็จะเริ่มเป็นเลข1อะไรอย่างนี้ run ไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเป็นปุ่มชัตเตอร์ แบบเกลียวมาตรฐานถ้าเราจะใส่พวกสายลั่นชัตเตอร์ก็คือใส่ได้เลยนะไม่เหมือนเจ้าพวกบาร์แม็กนะที่มันจะเป็นแบบ nipple ที่มันจะต้องมีตัวครอบพิเศษถึงจะใช้งานได้แต่เนี้ยก็ ใช้ก้านธรรมดาได้เลยผมปรับไปชัตเตอร์ B แล้วก็ลั่นด้วยสายโป๊ะนะฮะ ก็เปิดชัตเตอร์ค้างได้อะไรอย่างนี้ในกรณีที่ต้องการถ่าย shutter speed ต่ำแล้วกล้องต้องนิ่งๆนะ เป็น Leica ไม่กี่ตัวนะที่ไม่มีเรื่องของ self timer แล้วก็สามารถหาเจ้าตัวเนี่ยนะฮะเป็น self timer เสริมอย่างเงี้ยเอามาใส่ได้ มันก็จะหมุนลงไปกับเกลียวมาตรฐานไอ้นี่แหละ นะฮะ ปุ๊บ ใส่รูตรงนี้ลงไป activate โป๊ะ นะฮะ sync flash แบบ hot shoe นะมี contact ไฟฟ้ามาแล้วมันมีขา contact อย่างเงี้ยเอามาใช้ได้เลยนะฮะสไลด์เข้าไป shutter speed ที่ sync กับ flash ได้เนี่ยสูงสุดอยู่ที่1/60 วินาทีนะปุ๊บ แปะมันจะไม่มีแจ็คให้เสียบนะครับต้องหาแฟลชที่ contact hot shoe เท่านั้นนะนี่ด้านหลังกล้องก็จะเป็นเรื่องของช่อง viewfinder นะมีเท่านี้เลยใสสว่าง frame line ชัด rangefinder ชัดมี parallax compensation นะฮะตัวรหัส Leitz minolta CL เนี่ย ไอตัวฝาบน body มันก็จะมีพิมพ์อะไรเยอะๆเนี่ยนะ License by Leitz Wetzlar Made in Japan เจ้า Leica CL ไม่มีอักษรที่ว่านะครับแต่มันจะไปอยู่บนผิวของฝาล่างแทน Made in Japan แล้วก็ for Leitz Wetzlar อะไรเงี้ยนะฮะที่ Leitz minolta CL เนี่ยเรียบๆไม่มีอะไรหน้าต่างสำหรับการตั้ง reminder เฉยๆว่าเราใส่ฟิล์มประเภทอะไรซึ่งมันค่อนข้างจะฝืดแล้วก็หมุนยากนะผมลองหลายตัวแล้วไม่จำเป็นก็อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่านะฮะจะเป็นรู tripod มาตรฐานนะครับใครใช้ Rollei 35 น่าจะคุ้นกับระบบนี้ ปุ๊บ บิดโป๊ะนะฮะแล้วเวลาถอดฝาหลังเราจับข้างบนไว้นะแล้วก็ถืออย่างนี้ก็ได้ถือด้านข้าง ดึงแยกล่าง จุ๋ย <laughs> ประหลาดมากเนี่ยนะฮะมันเป็นซองอย่างนี้เลย ฝาหลังกับแผ่นล่างมันหลุดออกมาทั้งยวงนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นที่เอาไว้หนีบให้ฟิล์มมันแนบแนบไปกับระนาบฟิล์มนะ1/2วินาทีต่ำสุดที่กล้องเขาทำได้ เห็นไหมเห็นความประหลาดอีกอย่างหนึ่งไหมเดี๋ยวเราจะขึ้นฟิล์มไอ้นี้จะเดินแล้วนี้ก็จะเดินเพื่อดึงฟิล์มใช่ไหมแล้วตัวม่านเองเนี่ย <laughs> มันเป็นม่านผ้า focal plane shutter แต่ว่ามันเป็นม่านที่วิ่งแนวบนล่างนะครับ คือตัวดำเนี่ยมันอยู่ข้างบนกับข้างล่าง นะฮะ นะมันเป็น vertical focal plane shutter จะไม่เหมือนกับกล้องหลาย ๆ ตัวที่มันจะวิ่งแนวซ้ายขวานะ อาจจะเพราะว่าเขาจะไปต้องทำให้มันขนาดเล็กอะ่ะ มันก็เลยต้องการหดพื้นที่ด้านซ้ายขวาลงก็เลยมาใส่เป็น roller เล็ก ๆ นะฮะ อยู่ด้านบนด้านล่างของตัวกล้อง นะทำให้มันกระทัดรัดกว่าเดิมเยอะเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ sync speed เขาสูงสุดที่1ส่วน60 วินะ ม่าน1วิ่งเปิดเต็มที่แล้วม่าน2ค่อยลงมาเนี่ย มันสามารถลดระยะเวลาได้เหลือที่1ส่วน60 วินะ speed สูงก็ปุ๊บมันก็จะวิ่งลงมาปุ๊บมองแทบไม่ทันแล้ว ตรงนี้นะเราจะเห็นจุดใส่ถ่านนะ ซึ่งถ่านที่เขาจะใช้ได้เนี่ยสมัยนั้นนะไอ้ถ่านประหลอด MR9 หรือว่า PX625 นะครับ หน้าตารูปทรงมันจะประหลาดประหลาดอย่างเงี้ย ผมแนะนำนะ ที่ผมลองแล้วลงตัวที่สุดเนี่ย ผมสั่งซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะเขาเป็นอะแดปเตอร์ที่แปลงถ่าน Silver Oxide SR43W ก็คือเจ้านี่นะฮะ เป็นถ่าน Silver Oxide ขนาดแบนแบนกว่า LR44 นะ แล้วก็จ่ายไฟเสถียรที่ 1.55 โวลต์ตลอดเวลา แล้วเอามาใส่กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ ซึ่งเขาจะแปลงขนาดถ่านไอเนี่ย พร้อมทั้งแปลงโวลต์ด้วย คือเขามีวงจรชิปเล็กๆ ข้างในนะครับ เขาฝังเอาไว้เรามองไม่เห็นหรอก เขาจะทำให้ พอประกบล่างกันแล้วเนี่ยใส่คู่ให้ถูกเนี่ย เขาจะกลายเป็นถ่านสเปค MR9 แท้ๆเลยนะ เขาจะลดกำลังไฟจาก Silver Oxide 1.55 ให้เหลือประมาณ 1.4 โวลต์หรือ 1.35 โวลต์ใกล้เคียงสเปคเดิมแท้ๆมากเลย แล้วตัวถ่านเองเนี่ยมันจะจ่ายไฟคงที่ใช่ไหมทำให้ตัววัดแสงของเราเนี่ยได้กระแสไฟคงที่ตลอดเวลาแล้วก็แม่นยำถูกต้องนะครับ SR43W เองเนี่ยตกประมาณก้อนละ 100 บาท แล้วเจ้าอะแดปเตอร์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 500-600 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทำให้ เวลาเราซื้อชุดหนึ่งเนี่ยอ่ะดูแล้วมันอาจจะ 600บวก100ก็เป็น 700 ใช่ไหมรู้สึกจะราคาสูง แต่เมื่อเราใช้งานไปเนี่ยอย่างล่าสุดที่ผมใช้มาก็ประมาณปี 2 ปีเลยนะกว่าไอ้เจ้าตัวนี้จะหมดอะเวลาถ่านหมดก็เปลี่ยนแค่เจ้านี่100กว่าบาท เจ้านี่ก็อยู่กับเราตลอดไปนะครับ ลงทุนครั้งเดียวนะฮะพวกถ่านเครื่องช่วยฟังอะพอแกะซีลแล้วอะมันจะสามารถใช้งานได้แค่ประมาณ 3-4 เดือนก็ต้องซื้อก้อนใหม่แล้วแม้เราจะไม่ใช้งานกล้องเลยก็ตามก็ผมมองว่าระยะยาวไอเนี่ยคุ้มกว่ากันเยอะเลยครับ ซื้อชุดนี้ไปเลย เรื่องการโหลดฟิล์มแบบถูกต้องจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับ Leica CL นะครับ เพราะว่า ไอตัวตรงนี้นะไอตัวจับ จับหัวฟิล์มตรงนี้มันค่อนข้างจะเปราะบางนะของเดิมๆเนี่ยหลายๆตัวก็จะมีอาการว่าพลาสติกมันเสื่อมจนแตกหักกันไปแล้ว แล้วก็ถ้าใส่ไม่ถูกวิธีเนี่ยมันจะเดินเนื้อฟิล์มไม่ค่อยได้ แล้วก็มันจะทำให้ฟิล์มอาจจะหลุดหรือว่าไอ้ตัวนี้จะหักระหว่างการใช้งานได้นะ อันนี้ผมดูตามคู่มือแล้วก็ดูตามผู้ใช้ที่เขาสอนกันมานะว่าอันนี้เป็นวิธีถูกต้องที่สุดเป๊ะๆนะก็คือว่า เราถือฟิล์มลักษณะนี้นะครับ ให้มันมาอยู่ที่นิ้วโป้งขวาของเราอย่างนี้นะ ฮะ แล้วก็สไลด์ เลือกเอาสักรูหนึ่งนะฮะสไลด์จากฝั่งนี้จากฝั่งขวาของกล้องนะ สไลด์มันลงไป เลือกสักอันหนึ่งนะฮะสภาพนี้แล้วเราค่อยตลบลากไปทางนี้ ไปทางซ้ายของกล้องหย่อนกลักลง แล้วก็ลองขึ้นฟิล์มนิดนึง ปึ๊บนะฮะให้ไอตัวรูหนามเตยเนี่ยของตัวกล้องเนี่ย มันจับกันนะเขี้ยวของกล้องกับรูหนามเตยของฟิล์มมันจับกันนะ แล้วก็ปิดฝา พับตัวนี้นะฮะให้มันแนบๆแล้วค่อยสไลด์เจ้าฝาลงมาฟ้าบ สวมขึ้นไปจึ๊บนะฮะ ถ้าไอ้นี่มันขวางๆอยู่มันจะใส่ไม่ได้นะเราต้องบิดสภาพเหมือนตอนเราเปิดฝาหลังอะ แล้วก็ดันขึ้นมาให้สุดให้มันสอดตัวเข้าไปใน plate บนเนี่ยนะฮะ บิดล็อกให้เรียบร้อย แล้วก็กางเจ้าตัวกรอฟิล์มแล้วก็หมุนนิดนึงนะ หมุนให้รู้สึกตึงๆมือเบาๆอ่ะตึงแล้วมันตึงแล้วแล้วผมก็ค่อยๆขึ้นชัตเตอร์ต่อ ดูตรงนี้ดีๆนะ โอเคอันนี้คือการใส่ฟิล์มที่ถูกต้องนะครับเวลาขึ้นชัตเตอร์เนี่ยเราจะเห็นไอ้ตัวนี้หมุนตามด้วยนะฮะ ปึ๊บ โอเคอันนี้คือ ใช้ได้ละ สมมุติผมลองเปิดชัตเตอร์ B ให้เห็นนะ ปึ๊บ เราก็เห็นเนื้อฟิล์มเดิน สมมุติถูกต้องนะครับใช้งานได้ถ่ายได้หมดม้วนไม่มีปัญหาใดๆนะฮะตอนครั้งแรก 2-3 ช็อตแรกดูให้ชัวร์นะว่าไอ้นี่หมุนนะฮะ ถึงจะ confirm ว่าเราใส่ฟิล์มถูกต้องนะถ้าฟิล์มหมุนเนี่ยอาการคือโยกปุ๊บแล้วมันแข็งแบบแข็งมืออย่าฝืน ไปโยกต่อนะเดี๋ยวตัวระบบกลไกมันจะเสียหายแล้วฟิล์มมันจะขาดกลางม้วนได้ ไอ้เนี่ยมันจะค้างอยู่ก็ช่างมันนะกดตรงนี้ลงไป จึ๊บนะฮะกดให้มันจมบุ๋มลงไปอย่างนี้ แล้วก็สวิงตัวนี้ขึ้นมาหมุนทิศทางทวนเข็มนาฬิกาตามลูกศรนะครับเพื่อกรอฟิล์มกลับ เนี่ยมันจะดังกรึบเบาๆแปลว่า หัวฟิล์มมันหลุดจากการเกาะของไอ้เขี้ยวด้านนี้แล้วนะฮะ หมุนต่อไปเยอะๆเลยก็ได้ฮะเอาให้ชัวร์แล้วค่อยทำการขึ้นชัตเตอร์ให้มันจบ cycle ลั่นทิ้งไปนะฮะ เปิดฝาหลังเอาฟิล์มออกซึ่งเวลาเปิดฝาหลังปุ๊บปั๊บไอ้นับฟิล์มก็จะกลับไปที่เลขศูนย์อัตโนมัตินะ ปุ๊บ แล้วก็สามารถเอาฟิล์มไปล้างได้แล้ว ตอนนี้ข้อจำกัดของ CL ก็คือว่า ถ้าถ่านหมดระหว่างการถ่ายเนี่ยก็งานเข้านะครับ เพราะว่าไอตัวถ่านมันอยู่ในอย่างนี้ใช่ไหมมันอยู่ในตัว body ที่ถ้าเปิดปุ๊บฟิล์มก็จะเสีย เพราะฉะนั้นก่อนจะเอากล้องไปใช้งานนานๆ ไปทริปยาวๆอะไรเงี้ย เช็คให้ชัวร์ว่าถ่านเรายังมีไฟเต็มที่นะใครช่างสังเกตหน่อยอาจจะเห็นแล้วแหละว่าฝั่งขวาของกล้องเนี่ยมันไม่มีหูคล้องนะ ไม่มีส่วนของหูคล้องกล้อง มันจะอยู่ที่ด้านซ้ายนะครับ และที่สำคัญคือมันอยู่แบบด้านข้างทั้งสองอันเลย ส่วนบนกับส่วนล่างนะ มันเป็นอย่างเงี้ย คือเวลาเราสะพายกล้องเนี่ย เราจำเป็นจะต้องคล้องสายแบบนี้นะ แล้วเราก็ห้อยคอหรือว่าห้อยไหล่เนี่ย แนวบนล่างอย่างนี้นะฮะ ซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบนะ มันก็เก๋ดีอะ สะพายไหล่สะพายคอมันก็ห้อยอยู่กับหน้าอกเราเหมือนเป็นกล้อง compact สนุกสนุกอะมันน่ารักดีอะผมชอบนะ แต่ว่าเวลาเราหยิบกล้องขึ้นมาเนี่ย เราก็จะต้องจัดระบบของเรื่องสายนิดนึงเพื่อไม่ให้มันเกะกะตาเราเวลาเราจะ compose มองภาพอะไรเงี้ยนะ เจ้าตัวหูคล้องตัวเนี้ยมันค่อนข้างเปราะนะ ข้างในนะมันมีแค่น็อตยาวๆ 2 ตัวเป็นตัวยึดกับรูที่มันก็ไม่ได้แน่นหนามาก เพราะฉะนั้นเวลาสะพายกล้องรับน้ำหนักกล้องเนี่ยใช้ 2 ห่วงพร้อมกันนะเท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะเพื่อรับน้ำหนักกล้องเพราะว่ามันมีเลนส์มีแรงเหวี่ยงมีแรงกระชากอะไรเงี้ยเดี๋ยวตัวนี้มันจะหักแล้วกล้องเราหลุดเสียหายเลยนะ ต้องระวังกันด้วยครับ มันจะมีปุ่มอีกอันนึงที่เรายังไม่ได้พูดถึง มันก็คือปุ่มเช็คแบตนะครับ เวลาเราใส่แบตเตอรี่ใส่ถ่านถูกต้องกดเนี่ยเข็มในช่องมองก็จะตีชี้บอกว่ากำลังไฟเพียงพอแล้วก็ระบบวัดแสงทำงานอยู่นะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราขึ้นชัตเตอร์นะฮะเพื่อให้ไอตัวเซลล์วัดแสงมันมารอรับแสงจากท้ายเลนส์ใช่ไหมแล้วเราก็ต้องง้างอันนี้ขึ้นมานิดนึงปุ๊บนะฮะมันจะมีตำแหน่งที่มันหยุดอยู่ มันก็คือ switch on นะครับ มันจะทำให้กระแสไหลครบวงจรแล้วก็ระบบวัดแสงทำงานนะ ถ้าเราวัดแสงได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยต้องการ save ถ่านก็คือดันปุ๊บ ดันนี้เข้าไปมันก็จะตัดวงจรนะ ซึ่งระบบวัดแสงก็จะตอบสนองกับการปรับ shutter speed แล้วก็ปรับรูรับแสงเพื่อให้ปริมาณแสงไปกระทบกับตัวเซลล์ในระดับต่างๆนะครับ ต่อมาก็มาดูภายในช่องมองของเจ้า CL กันนะครับอาจจะมองได้ทีเดียวไม่หมดนะ จะพยายามกวาดให้ดูเห็นกันทั่วๆ ด้านบนสุดนี่เราจะเห็นสีแดงๆนะฮะแถบสีแดงพร้อมกับตัวเลข มันก็คือเจ้า shutter speed นะเวลาผมหมุนลูกล้อ dial เนี่ย เข็มมันก็จะชี้ไปตำแหน่ง shutter speed ด้วยนะ ถ้าเราหมุน ลูดไปออกจากตัวเราสุดเนี่ย เข็มจะชี้ที่ speed 1,000 นะครับ พอเราดันเข้าหาตัวกล้องเนี่ย มันก็จะลดลงเรื่อยๆทีละ stop นะ 500 250 125 60 30 15 8 4 2 แล้วก็ B นะฮะเจ๋งไหมนะฮะ เราไม่ต้องละสายตามามองที่ลูกล้อเลยนะ ว่าเราเลือก shutter speed อะไรอยู่ และสิ่งที่เห็นนะฮะ ตั้งแต่ตัวแถบ shutter speed นะฮะ แล้วก็ขอบนอก มันคือ frame line ของเลนส์ระยะ 40 มิลนะฮะ มีเลขบอกนี่ พอจะมองออกไหม นะฮะ 40 นะ แล้วด้านขวา ปั๊บด้านขวาก็จะมีแถบอันนี้ก็คือเนี่ยเป็นขอบ frame line ของ 40 มิลนะกรอบนอกสุด ซึ่งสิ่งที่เราเห็นไอ้สีดำๆเนี่ยคือเรื่องของวัดแสงนะ ไม่ได้เปิด switch on ตรงก้านขึ้นชัตเตอร์นี่นะ แล้วเราก็หมุน shutter speed จนเราเห็นไอ้ตัวติ่งนี้มันมีเข็มสีดำชี้เนี่ยเราก็กดปุ่มเช็คแบตที่อยู่ด้านหน้ากล้องเนี่ยแหละนะปุ๊บแล้วเข็มมันจะตี นะ ปุ๊บ เข็มมันจะตีลงมาถ้ามันอยู่ในช่วงที่มากกว่าไอ้ตัวติ่งตรงกลางคัตเอาท์เนี่ยก็คือว่าแบตเตอรี่เพียงพอใช้งานได้นะครับต่อมาเมื่อผมขึ้นก้านชัตเตอร์ปุ๊บ นะตอนนี้ผมไม่ได้ใส่เลนส์นะก็คือว่าเสมือนว่าเราแสงมันเข้าตัววัดแสงเต็มที่เลยเห็นไหมเข็มมันตกลงมาตรงนี้ แล้วพอผมบังเอามือบังช่องนะ ปุ๊บ พอผมบังไม่ให้แสงมันไปโดนตัว CdS cell เนี่ยเข็มมันจะตีขึ้นไป จะเห็นว่าการอ่านเข็มค่าแสงจะต้องทำความคุ้นเคยกับความเข้าใจเขานิดนึงนะเพราะว่าเวลาแสง over เนี่ยเข็มมันจะชี้ลงข้างล่าง แต่เวลาแสง under เนี่ยเข็มจะชี้ข้างบนนะฮะส่วนแสงพอดีก็คือว่าเขามาชี้อยู่แถวๆตรงนี้ แถวๆช่วงตรงกลางคัตเอาท์ตรงกลางเนี่ยนะ โอเคแล้วถ้าผมปรับ shutter speed สูงขึ้น ปุ๊บ มันก็ยัง sensitive เช่นกันนะครับ ผมลองอังมือไว้ที่เดิมนะแล้วผมลองปรับแต่ลูกล้อ shutter speed เข็มจะค่อยๆตกลงมาเป็น stop stop เห็นไหม เนี่ยผมลด speed ลงเรื่อยๆเข็มจะยิ่งชี้ลงล่าง ในสภาพแสงเท่าเดิม aperture เท่าเดิมถ้าเราเร่ง shutter speed สูงขึ้นเข็มจะกลับขึ้นมาชี้ข้างบน นะฮะอะไรอย่างนี้แล้วถ้าผมกดตัวนี้ปุ๊บ ทำ switch off ปุ๊บมันก็จะปึ้งกลับขึ้นไปตีข้างบน อันนี้ก็คือว่า ไฟไม่เข้าระบบวัดแสงเนี่ยนะฮะ ต่อมาสิ่งที่อยากให้ดูคือ frame line ชิ้นในเนี่ยมันจะเขียนว่าเลข50นะฮะ ตอนนี้สภาพคือเราไม่ได้ใส่เลนส์ใดๆเลยนะ เมื่อไม่มีเลนส์อะไรอยู่เลยหรือว่าใส่เลนส์35หรือว่าใส่เลนส์50เราจะเห็น frame line 40 50 ขึ้นพร้อมกันเสมอ ส่วนตรงกลางก็คือแถบ rangefinder นะครับซึ่งผมจะลองว่าถ้าผมปรับโฟกัสนะ เนี่ยจะเห็นว่าผมไม่ได้ขยับมือนะ แต่เจ้าเนี่ย ทั้ง frame line และ ตัวแถบ rangefinder เนี่ยมันขยับก็คือมันเป็น parallax compensation ช่วยให้เวลาเราโฟกัสใกล้ๆเนี่ยภาพมันจะไม่แหว่งนะครับมันจะบังคับให้เรา ปรับ compose กล้อง ไปตามทิศทางของไอตัวเนี้ย ทำให้ภาพไม่แหว่งบนหรือแหว่งซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับพอผมบิดเลนส์90เข้าไปปุ๊บ ปั๊บพอมันใกล้ๆเข้าล็อกเนี่ยปุ๊บ Frame line 50 จะหายไปแล้วก็ได้ 90 ขึ้นมาอยู่ตรงกลางนะ คือ 50 กับ 90 จะขึ้นสลับกันตามเลนส์ที่เราใส่เข้าไปแต่ 40 ขึ้นโชว์ตลอดเวลา พอผมปลดเลนส์ 90 ออกปุ๊บเฟรม 50 ก็จะกลับมาแล้ว อย่างนี้เจ๋วไหมล่ะที่ผมหา CL มาใช้งานก็เพราะว่าผมอยากได้กล้อง backup ที่เป็น M mount นะ กล้อง rangefinder เปลี่ยนเลนส์ได้ เพราะว่าผมเองอ่ะมี M2 อยู่แล้ว แล้วก็มีเลนส์ในระบบที่พร้อมใช้งานเขาไม่ว่าจะเป็นเลนส์ M mount เองเลนส์ LTM หรือว่าเลนส์ Contax RF Nikon S ที่ผมหาอะแดปเตอร์ใส่แล้วมัน coupling ได้ 100% นะ พอได้ใช้งานก็ต้องบอกว่าประทับใจมากๆนะครับกับ CL เพราะว่าเขามีขนาด compact จริงๆน่ะเล็กเบาถือมือเดียวน่ารักสบายๆอย่างนี้เลยนะ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเพียงพอทุกอย่างเลยยกเว้นเรื่องของ Self Timer ที่ไม่มีนะทำให้เราต้องพกอุปกรณ์เสริมไป ถ้าเราอยากจะถ่าย Self Timer ช่องมองดีมากบอกค่า Shutter Speed นะฮะชดเชย Parallax ได้ มี frame line 40 50 แล้วก็ 50 กับ 90 จะขึ้นสลับกันตามแต่ประเภทของเลนส์ที่เราใส่นะฮะมีวัดแสงที่ Active ดีนะครับ ปึ๊บนะฮะทำให้เราไม่ต้องพกอุปกรณ์เสริมเป็นวัดแสงบนหัวกล้องอะไรอย่างเงี้ย ใครที่หากล้อง rangefinder M mount ขนาดพกพาเล็กๆ สบายๆ อย่างนี้ฟังก์ชันดีๆ เด็ดๆ เนี่ย ผมก็มี 2 ตัวนี้กำลังจะพร้อมขายในเพจผมนะครับ Facebook Belief Film Camera Leitz minolta CL และ Leica CL มีทั้ง 2 ตัวพร้อมกับเลนส์ Summicron C 40 f2 กับ M Local 90 f4 ก็ลองติดตามในเพจดูนะครับ ถ้ายังมีข้อสงสัยหรือเรื่องคาใจกับการตัดสินใจเลือกเจ้า CL ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube Channel Camera Cafe หรือทางเพจ Facebook Belief Film Camera ยินดีตอบทุกคำถามครับ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Camera Cafe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ